ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามเรื่องราวของการใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า EdrawMind เพื่อที่จะสร้างสรรค์ งานทางความคิดนะครับในการจัดการความคิดผ่านภาพความคิด โปรแกรม EdrawMind อยู่ในกลุ่มของแอปพลิเคชันที่ใช้ทำ Mind Map แต่ปัจจุบันก็ขยายไปสู่การใช้งานใน format ต่างๆนะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องของการ ประยุกต์ใช้กับ แนวคิดเรื่องของเริ่มต้นจากคำว่าทำไมหรือว่า start with why เปิดแอปขึ้นมาเราก็ดับเบิลคลิกเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ เราสามารถลบออกได้ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะ เริ่มต้น จากคำว่า why ใส่ question mark เข้าไปนิดหนึ่งนะครับ กดชิปค้างตามด้วย enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เราจะได้คีย์เป็นเริ่มต้นจาก ทำไม ครับ ทีนี้พอพูดถึงเริ่มต้นจากทำไมเราคุยเรื่องฐานคิดแนวคิดกันสักนิดหนึ่งครับ ใน การทำงานครับ ผู้นำ มักจะตั้งคำถามจากคำว่าทำไมเช่นทำไปทำไม ทำไมมันถึงเกิด ทำไมเราต้องทำสิ่งนี้นะครับผู้นำจะถามแบบนี้ ทีนี้มันมีอีกสองคำที่เกี่ยวข้องก็คือวงถัดไปคือ อย่างไร กับคำว่า what นะครับก็คือ why how what วิธีการถ้าเราจะให้ชั้นที่2จะต้องเป็นวงกลมรอบเลยนะครับ เป็นคำว่า how ขอไปมือไปโดนก่อนนะครับ how เราจะให้เป็นคำว่า how ชั้นถัดไปเราให้เป็นคำว่า what หรือว่าอะไรตรงนี้นะครับ นี่คือ3คำถามพื้นฐาน เรากำลังทำอะไรอยู่ทำอย่างไร ทำไมถึงทำนี่คือฐานที่มาของคำว่า เริ่มต้นจากคำว่า why แต่สำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับให้ท่านคลิกที่ Central Topic ให้เปลี่ยน format ครับ ให้เปลี่ยน format มาเป็น ตัวที่เรียกว่าเป็น Sector นะครับ เราจะได้วงกลมแบบนี้ครับ ตรง format จะอยู่ฝั่งขวามือนี้แต่ท่านต้องคลิกที่ Central Topic ก่อนนะครับ เปลี่ยน Topic Format จะสามารถทำภาพนี้ได้ โดยที่ตัวหนังสือตัว how จะเอียงแต่ชั้นถัดไปจะแนวตั้งแบบนี้ ซึ่ง ในการทำแบบนี้มันจะช่วยให้การ พูดคุยการตัดสินใจการประชุมการวางแผนนั้น มีความเฉียบคมมากขึ้น ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติเราก็จะสนใจ how เป็นหลัก ทีนี้พอคุยกันแบบนี้นะครับ เราก็เติมสีเข้าไปสักนิดหนึ่งครับ ในฐานะผู้ให้สอดคล้องกับตรงกลางก็จะต้องเป็นสีเขียวที่อ่อนลง ในฐานะผู้ปฏิบัติเราจะสนใจ how กับ what เช่นจะให้ทำอะไรนะครับ เราจะสนใจส่วนนี้ จะให้ทำอะไรทำอย่างไร นี่คือในฐานะผู้ปฏิบัตินะครับ ในฐานะคนที่เป็นผู้บริหารจัดการหรือ Manager จะต้องจัดการให้ how กับ what นี้ ได้ผลงานได้ what ออกมา อะไรคือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้น จะทำอย่างไรให้เกิด จะถามกลับแบบนี้นะครับ ถ้า Manager จะถามว่า จะให้ทำอะไร จัดการด้วยวิธีการใด Manager จะถามส่วนของ how คนปฏิบัตินะผู้ปฏิบัติหรือ ลูกจ้างคนงานพนักงานจะถาม จะให้ทำอะไร โดยที่ผู้จัดการจะเป็นคนบอกว่าให้ทำอย่างไร แต่ส่วนคนที่เป็นผู้นำหรือ ผู้บริหารสูงสุดนะครับ จะถามว่าสิ่งนี้ทำไปทำไม ทีนี้ พอเราได้ผังแบบนี้นะครับ มันก็มาถึงตรง what ครับ ถ้าเรากดแท็บต่อไปนะครับ แปลว่าเราจะมี what เกิดขึ้น มีศัพท์กด enter นั่นก็คือพอกด enter มันจะแยกเป็น sector แบบนี้ให้ เนื่องจากผังตัวนี้ ชื่อว่า sector นะครับ ตัวนี้ นั่นก็หมายความว่า เราอาจจะทำหลายอย่าง เห็นไหมครับทำหลายอย่าง ในขณะที่ what ทำมีหลาย what ที่ต้องทำภาพแบบนี้นะครับ ก็ฝากสมาชิกที่สนใจในการเรียนรู้ครับ นี่ครับเราสามารถที่จะเปลี่ยน มันจะเห็นผลชัดเจนขึ้นถ้า เรากด enter ในวงที่อยู่ข้างในนี้นะครับ เราอยากได้ลูกลึกลงมากดแท็บ กดแท็บ กดแท็บแต่ละด้าน มันจะช่วยให้การคุยกันในที่ประชุมนั้น ชัดเจนขึ้นในทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาจะตัดสินใจอะไรที่ไม่แน่ใจกับเรื่องที่กำลังตัดสินใจ ให้ย้อนกลับมาถามว่า ถ้าเรา มีสิ่งนี้มีวัดตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีสิ่งนี้ชีวิตเรามันจะเป็นอย่างไร หรืองานเรามันจะเปลี่ยนไปไหม ถ้าไม่มีมันจะเป็นอย่างไร เราก็หาเหตุผลแล้วทำไมต้องมี เพราะมันตอบ2เรื่องเรียบร้อยแล้ว เช่นเวลาท่านจะซื้ออุปกรณ์สักอย่างหนึ่งนะครับ หลายคนอาจจะอยากได้มือถือ เครื่องใหม่รุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมานะครับ ถ้าเราได้ mobile รุ่นนี้นะครับ รุ่น XXXX ตรงนี้นะครับ มันจะมาช่วยในให้เราทำงาน จะช่วยให้ชีวิต ในเรื่องอะไรที่สะดวกขึ้น แล้วเราจะได้ตอบว่าทำไมเราถึงต้องการมันครับ เอาไปใช้กับเรื่องการตัดสินใจ อนาคตก็ได้ครับ เช่นเรากำลังตัดสินใจเรื่อง การลาออกเพื่อไปทำ1 2 3 4 ทางเลือกมี4ทาง 4 5 ทางในการลาออก ครับ ทำไมเราถึงอยากลาออกก็จะต้องอ๋อโทษครับ ถ้าเราจะลาออกไปทำ1 2 3 4เราต้องทำอะไรบ้างอย่างไร แล้วทำไมเราถึงอยากลาออก ถ้าเราหาเหตุที่แท้จริงนะครับ เพื่อเข้าถึง สาเหตุที่แท้จริง มันจะทำให้เราตัดสินใจได้พลาดน้อยลง คงไม่ได้บอกว่าไม่พลาดนะครับ แต่พลาดได้น้อยลง ทีนี้คำถามจากหลายๆท่านก็คือแล้วตัวอื่นล่ะ เช่น where หรือเรื่องเวลา when หรือเรื่องคน ที่เกี่ยวข้อง ก็จะบอกทุกท่านไว้ครับ ถ้า what how why มันชัดนะครับ เรื่องตรงนี้เป็นเรื่องที่อยู่แวดล้อมภายหลัง ครับ โดยสรุปนะครับ วิธีการใช้งานในแบบ sector ทำแบบนี้ เปิดขึ้นมาก่อน ก็มาที่ map ธรรมดาก่อน ลบตัวนี้ออกก่อน เริ่มต้นจาก วงในสุดนะครับ ทำใหม่ หลังจากนั้นก็ ปรับ ฝั่ง Topic ให้เป็น Sector แปลว่าจากนี้ไปถ้ากด Enter เขาจะมีวงที่เป็นลูกออกไป ถ้าวงนี้มี 2 ประเด็นนะครับ ก็กด Enter เขาจะมีหลายประเด็นแบบนี้ แล้วแต่ละอันนะครับ อย่างเช่น Main Topic ฝั่งนี้ ถ้าเรากด Tab ถ้ามีหลายอันก็กด Enter อีกครั้งนะครับ เขาก็จะแตก ถ้าตัวนี้มีลูกอยู่ก็กด Tab Enter ก็จะลึกลงไปเรื่อยๆ แบบนี้ เชื่อมั่นว่าภาพลักษณะนี้จะช่วยการ present การนำเสนอในการส่งออกก็กดปุ่มนี้นะครับ เป็น PDF เป็นกราฟิก ช่วยให้งานของท่านนั้นดูแตกต่าง ดูคมครับ ผมชอบเรื่องความคมมากกว่าไหมเพราะว่าช่วยการประชุมที่ชัดขึ้น ครับไม่ใช่ไปคุยกันอยู่เรื่อยๆ แต่เรื่อง how แต่ไม่ได้ถาม why ทำไมทำไปทำไม หรือบางที่ก็คุยแต่เรื่อง what บางเวที กับ how แต่ไม่ถาม why มันจะช่วยย้ำเตือนให้เราคมมากขึ้น ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของการประยุกต์ใช้ EdrawMind ในการทำงานหรือการสร้างสรรค์ เวทีหรือเพิ่มประสิทธิภาพในเชิงความคิด แล้วพบกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ